เราอยู่ที่ร้านโตเกียว seoul นะฮะ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับ อันนี้คือน่องลาย อันนี้คือซาบะดองซาชิมิฮะ อันนี้คือกุ้งดอง สวัสดีครับ คุณอยู่กับ channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และนี่คือช่องรีวิวอาหารที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านเกษตรนวมินทร์เราอยู่กันที่ร้านโตเกียว seoul นะฮะ ก็คือโตเกียวที่เป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่น แล้วก็ seoul ที่เป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้นั่นเอง ดังนั้นร้านนี้เนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นเกาหลีนะครับในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากได้แบบรวมน้ำ refill ด้วย แล้วก็รวม แวต สุทธิเน็ตแล้วก็คือ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับร้านนี้เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งแบบปิ้งย่างแล้วก็เป็นแบบหม้อไฟเกาหลีเลย ซึ่งเขามีโซนห้องแอร์ด้วย แต่ถ้าสมมติอยู่ในห้องแอร์จะเลือกได้แค่เป็นแบบหม้อไฟนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นปิ้งย่างก็คือสามารถมานั่งที่ไม่ใช่แอร์แบบตรงนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติเรามา หนึ่งถึงห้า คนนะครับ เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นปิ้งย่างหรือหม้อไฟหนึ่งหม้อนะครับ แต่ถ้าสมมติเพิ่มก็คือเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มหม้อไฟหรือเพิ่มปิ้งย่างอันที่สอง สาม สี่ ขึ้นมาได้ แต่ถ้าสมมติมา หก คนขึ้นไปนะครับ ก็คือสามารถเลือกได้สอง จะเป็นหม้อไฟสองก็ได้ ปิ้งย่างสองก็ได้ หรือหม้อไฟกับปิ้งย่างก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เรามาแบบร้านเชิญเรามานะครับ แต่สิ่งที่เราขอไว้คือขอรีวิวเหมือนมากินเองแบบปกติเลย ดังนั้นเนี่ยมีลูกค้าคนอื่นแบบปกติด้วยเลย แล้วก็ที่เห็นถ่ายของว่าอุ๊ยยังดูเหมือนเต็มอยู่ เพราะว่ามาตอนร้านเปิดเลยครับ วันธรรมดาเปิดสี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน วันเสาร์อาทิตย์เปิดบ่ายสามจนถึงเที่ยงคืน เขาจะมีเมนูอันนึงที่เหมือนกับจะเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับ จะมีแซลมอนซาชิมิแบบนี้ด้วยในราคาเนี้ยนะฮะถ้ารวมน้ำคือสามร้อยสี่สิบเก้า แซลมอนซาชิมินี้จะสามารถสั่งได้คนละเก้าชิ้นด้วยกันนะฮะแต่อย่างว่านะอ่ะเนี่ยราคาเนี้ยมีให้อ่ะปลายวาซาบิไปนิดนึงครับ มาชิม เป็นไซส์ความหนาของการหั่นซาชิมิเหมือนเวลาเราไปซื้อแซลมอนซาชิมิเอ่อตามท็อปแบบนั้นนะฮะ มีความนุ่มมันหอมแซลมอนขึ้นมาวาซาบิฮีนเราชอบใช้คำว่าฮีนเนาะฮีนขึ้นจมูกประมาณนึงเลย ดังนั้นอย่าแตะเยอะ อันนี้จะเป็นเมนูไฮไลท์ของเขาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะฮะ คือไก่ทอดเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลย เขาจะเอามาเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟแรกเพื่อให้เราได้ชิมก่อน แต่หลังจากนั้นอันนี้คือสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลย คือที่เนี่ยที่จำกัดคือมีอย่างเดียวก็คือแซลมอนซาชิมินั่นเอง จุดเด่นของที่นี่อย่างนะฮะ มีหมวกคลุมผมให้ด้วยนะฮะวันนี้โอ้แต่ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง เป็นไก่ชุบแป้งที่มันอาจจะเคยกรอบก่อนที่จะราดซอสเข้ามา อันนี้คือพริกเข้าไปในคอนะ ซอสมีความหวานความหนืดคล้ายๆน้ำพริกนะฮะ ความหวานแล้วก็มีเผ็ดขึ้นมา เผ็ดทิ้งไว้ในคอนิดนึงแซลมอนตรงนี้จำกัดก็จริงนะแต่แซลมอนดองกุ้งดองคือตักได้ไม่อั้นและไม่ได้มีแค่หมูมีเนื้อด้วยมีลิปอายมีน่องลายทีนี้เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำจิ้มตรงนี้ให้โชยุเมื่อกี้คือรสชาติโชยุปกติเลยตอนที่เมื่อกี้จิ้มแซลมอนไปนะฮะหวานตัดเค็มนิดนึงอันนี้เป็นซอสซัมจังเกาหลีฮะก็จะเป็นแบบนี้นะไม่ได้ข้นจัดมาก เค็มนำมีความเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวขึ้นมาเค็มอ่อนแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวด้วยนิดนึงอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ออกความไทยไทยขึ้นมามีเปรี้ยวกับเค็มขึ้นมาใกล้เคียงกันแล้วก็ตามด้วยหวานเข้ามาติดๆแล้วก็มีเผ็ดมาพร้อมๆกับหวานอันนี้คือแจ่ว หวานนำขึ้นมาตามด้วยกลิ่นข้าวคั่วแล้วก็ตามด้วยกลิ่นหอมของพริกกับความเผ็ดอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มคล้ายๆหมูกระทะแต่ว่าอันนี้เราปรุงพริกกระเทียมมาแล้วด้วยนะครับ เป็นความหวานๆข้นๆนี่เซตหม้อไฟเกาหลีจะมาแบบนี้เลยนะฮะอ่าเปิดหน่อยนี่มาเป็นมาม่าเกาหลีแบบนี้เลยมาพร้อมกับผักต่างๆนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างจะมาเป็นแบบนี้ในระหว่างที่ของเพื่อนเริ่มจัดการกับปิ้งย่างกันเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่หมอทันนะฮะนี่สุเรนนะครับแล้วก็นี่คุณแพรวนะฮะแต่ละคนนี่หยิบมาแบบอย่างเยอะเลยฮะแต่เราจะมาเริ่มจากของกินเล่นก่อนสายของกินเล่นอย่างเราเนี่ยอันนี้ทาโกยากิฮะ คนนี้เริ่มจากของหวานก่อนเลยทาโกยากิทำผิวนอกได้ดีผิวนอกมีความ crispy แต่ค่อนข้างหนาตรงข้างในอ่ะข้างในเป็นความนุ่มความปลาหมึกไม่ได้ออกชัดมากรสชาติเป็นความหวานความครีมของซอสทาโกยากิปกติอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเติมซอสมานี้ก่อนอันนี้คือต็อกโบกิครับหมายถึงไอเนี้ยมันอยู่ในถ้วยต็อกโบกิเหมือนกัน หวานเข้ามาตามด้วยความรสชาติอารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีที่มันมีความสากลิ้นคล้ายๆคล้ายๆโคจูจังนิดนึงอารมณ์ประมาณนั้นแต่ไม่ได้เข้มข้นแบบนั้นนะนะแล้วก็เป็นความเด้งๆดึงๆเข้ามามีความเผ็ด spicy เข้ามานิดหน่อย ตอกนุ่มและเด้งหนึบอันนี้เป็นเหมือนกับซูชิอ่ะเขาวางไว้ในแดนเกาหลีอันนี้มีเนื้อด้านบนนิดนึง
มันมีหญ้าไงมันมีหญ้าข้างบน
เป็นข้าวที่ค่อนข้างกอดตัวกันแน่นๆนิ่มรวมกันไปเลยแล้วก็ความเนื้อไม่ได้สัมผัสมากเท่าไหร่ในคำนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นความหวานขึ้นมาอันนี้ไข่ม้วนแน่เลยเกาหลีไม่ค่อยใช่เป็นไข่หวานมักจะเป็นไข่ม้วน อืมแต่หวานอุ้ยรสชาติหวานประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากเกินไปมีความเป็น layer นิดหน่อยปูอัดน่ะชิมให้แม้ทั้งปูอัดนะฮะ พอกินไข่ม้วนเสร็จปูอัดเลยค่อนข้างเป็นความเค็มๆอ่อนๆนี่จาจังคือเขาให้ตักเส้นแล้วก็ตักไอ้ไอ้น้ำราดดำๆแยกเอานะครับเดี๋ยวขอ
แต่เป็นการตัดจบกินไม่หมด
ชิมมันนี้ฮะ
ฉันกินไม่หมด
อันนี้คือสลัดมันฝรั่งสลัดมันฝรั่งโอเคมีความครีมครีมนวลๆกระจายไปทั่วปากแล้วก็มีความหวานตัดด้วยความเปรี้ยวนิดนึงมั้งเพราะว่ามันความเปรี้ยวมันอาจจะชัดขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้เรากินไข่หวานกับของที่มันหวานไปไอ้ข้าวอันเมื่อกี้ค่อนข้างหวานมองข้ามหัวเราไปนะเพราะว่าทุกครั้งที่เดินผ่านไปหยิบของมันก็จะโดนพัดลมทำให้เปิงนะฮะเราขี้เกียจจะจัดแล้ว <laughs> มากินต่อครับอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับโอ้ ตรงขอบตรงนี้กรอบเลยตรงไส้มีความเค็มอ่อนๆแป้งตรงส่วนที่เหลือนิ่ม เกี๊ยวซ่าแบบฉบับมาตรฐานอันนี้ไก่ทอดแบบไม่จิ้มซอสเป็นปีกกลางแบบเมื่อกี้ก็มีนะแบบไม่มีซอสก็ไปหยิบได้ ไก่ทอดมาตรฐานมีความเค็มอ่อนๆแป้งด้านนอกกรอบตรงกลางนุ่มนะครับมีไก่ทอดอีกแบบหนึ่งด้วยที่เป็นแบบนี้เอ๊ะไก่ทอดเอ้ยหมูหมูเหมือนเป็นหมูทงคัตสึ อืมเป็นหมูทงคัตสึของทอดทำดีไม่อมน้ำมันส่วนขนมปังด้านนอกกรอบนักเก็ตของกินเล่นแบบนี้นะพาเด็กๆมาชอบ สิ่งที่เราได้รู้มาอีกอย่างหนึ่งนะคือซอสทุกอย่างของที่เนี่ยเชฟทำเองหมดเลยไม่มีซื้อข้างนอกเลยแม้ทั้งโชยุดังนั้น เดี๋ยวต้องขอชิมโชยุใหม่สิเขาบอกว่าจะกลมกล่อม มีความซีอิ๊วชัดหวานกับเค็มขึ้นมาใกล้ๆกันเนื้ออันนี้เราใช้ความจำสุดฤทธิ์เลยนะเสือร้องไห้ใบพายแล้วก็ริบอายเดี๋ยวจะเริ่มจากอ๋อเวลาเราเอาขึ้นตรงเนี้ยเขามีเนยให้เราด้วยนะพอพออยู่ใกล้ๆมันไปแล้วละลายไปแล้วบางคนบอกทาแค่นี้ทาทำไมอ่ะเราจะเริ่มจากเอาเสือร้องไห้ลงก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะขอชิมซุป ความหวานเบาๆตามด้วยความกลมกล่อมเสือร้องไห้ของเรา เตาเนื่องจากเขาเป็นเตาแบบนี้นะฮะเตาแก๊สแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราสามารถปรับความแรงของเตาได้เองเลยในราคาสามร้อยสี่สิบเก้ามีแซลมอนให้กินคนละเก้าชิ้นมีเนื้อให้กินสี่แบบก็ถือว่าเยอะแล้วหลากหลายอยู่นะในราคานี้อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียวระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาใบพายขึ้นเลยเอ้ยใบพายใช่ไหมขอเริ่มชิมจากเสือร้องไห้เปล่าๆก่อนเลย เสือร้องไห้จะมีความหนักและเหนียวของเนื้อให้เคี้ยวกลิ่นเนื้อออกมาเข้มข้นปานกลางนะฮะเป็นเนื้อที่เหมาะสำหรับคนที่สายเคี้ยวอยากกินเนื้อแบบหนึบๆแบบเนี้ยอ่ะ ขโมยชิมอันนี้ฮะ เป็นเส้นที่นุ่มไปเลยไม่เละจะจังมีความข้นหนักหวานนำแล้วมีกลิ่นหมักๆนิดนึงอันนี้ได้แล้วไปนะใบพายชิมเปล่าๆเลย โอ้ เป็นเนื้อแบบมีให้เคี้ยวเหมือนกันแต่ขาดง่ายและมีความนุ่มกว่าเสือร้องไห้รสชาติของเนื้อโทนเดียวกันส่วนนี้คือริบอายริบอายจะต้องใช้พื้นที่บนกระทะใหญ่มากไอ้นี่คือชิ้นเดียวนะมาขยายอาณาเขตไอ้นี่คือชิ้นเดียวจริงๆนะทุกคนมันคือชิ้นเดียวจริงๆสาบานได้ว่ามันคือชิ้นเดียวแล้วมันก็ยึดครองเตาอ้าวมันคือสองชิ้นทุกคน เราอะเป็นประเภทเวลาย่างอะเราจะพยายามแผ่เนื้อออกไปให้กระจายที่สุดใครเป็นสายแบบไหนบ้างระหว่างสายแผ่แบบเรานะฮะให้มันสวยและกินพื้นที่ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้มันสุกเท่ากันหรือเป็นสายขยุมลงไปเลยทีเดียว <laughs> คนนี้บอกเป็นสายขยุมอ่าใครอยู่สายไหนนะฮะมาคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะเวลาไปกินหมูกระทะกันนะถ้าสมมติสายขยุมไปกินกับสายแผ่ก็จะมีปัญหากันเล็กน้อยนะฮะคนสายขยุมมาส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแต่ส่วนคนที่แบบสายแผ่จะเป็นคนแบบเจ้าระเบียบเล็กน้อยอันนี้เดาไม่ได้มีทฤษฎีอะไรเลยนะฮะนิสัยส่วนตัวอันนี้ริบอาย ยังเป็นเนื้อแบบคงทนมีให้เคี้ยวแต่นุ่มสุดในบรรดาสามแบบที่ชิมมาเพราะว่าเคี้ยวประมาณสองชึบก็จะขาดออกจากกันนะฮะรสชาติของเนื้อใกล้เคียงกันมีความอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะฮะในตัวของเนื้อนี่เราแบบอัดแจ่วเลยฮะ
นั่นไงไอ้กล่อง มีตอก
จิ้มกับแจ่วก็โอเค
ไปเอาไหม
แต่กลิ่นข้าวคั่วเนี่ยไม่ได้ปรี๊ดมากอันนี้คือน่องลายดูเหมือนมีการหมักอะไรมาด้วยเล็กน้อยนะฮะ ดูจากสีอันนี้เป็นเหมือนกับสามชั้นหมักอะไรมานิดนึงด้วยนะครับอันนี้เป็นหมูแต่อันนี้เป็นเนื้ออันนี้ก็จะเป็นหมูคล้ายๆจะเป็นคอหมูมีการหมักมาเล็กน้อยเออน่าจะเป็นสันคอครับพูดผิดไม่ไม่ใช่คอหมูน่าเป็นสันคอเนี่ยมีความเกรียมๆมาด้วยเล็กน้อยแบบเนี้ยแปลว่ามีซอสเข้ามาด้วย อันนี้เดี๋ยวเราชิมเปล่าๆก่อนเลยแล้วกันนะอยากสัมผัสถึงซอสที่เขาหมักมาด้วย อืมน่องลายเขามีความเด้งอ่ะตรงส่วนเนื้อของนุ่มแล้วก็มันจะมีส่วนตรงกลางที่มีให้เคี้ยวเด้งเล็กน้อยนะครับแล้วตัวซอสเนี่ยเขามีความหวานแล้วหวานแบบเหมือนมีกลิ่นเปรี้ยวคล้ายๆผลไม้ขึ้นมาด้วยนิดนึงสามชั้นกลับสักเล็กน้อยฮะและนี้คือสันคอคิดว่าน่าจะใช่ดังนั้นถ้าถามว่าในบรรดาเนื้อที่นี่ชอบอะไรมากที่สุดชอบน่องลาย นี่หมูหมูเราไม่ชิมเปล่าๆแล้วกันจิ้มแบบจิ้มจิ้มไปเลย สันคอเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะหอมแบบเดียวกันหมดเลยเหมือนสันคอทุกที่เลยมันมีความเด้งเล็กน้อยนุ่มสามชั้น ว้าวเมื่อกี้ลืมไปเนาะว่าสันคอเขาก็เหมือนกับมีความหมักมาด้วยเล็กน้อยอ่ะงั้นเดี๋ยวสามชั้นเราชิมเปล่าๆแล้วกันเพราะเขาก็มีสีความหมักๆเข้ามาด้วยหอมนะกลิ่นมันที่ถูกที่แบบถูกไหม้อ่ะ แน่นและหนักมีความเด้งสปริงตรงส่วนที่เป็นมันนิดหนึ่งมีส่วนหนังให้เคี้ยวด้วยนิดหนึ่งเดี๋ยวขอชิมเส้น อืมเส้นนุ่มออกไปในทางหวานนะครับอันนี้คือซาบะดองซาชิมิฮะอยู่ในตู้เย็นนะเข้าไปหยิบได้ ผิวด้านนอกไม่ได้เต่งมากแต่เป็นความเปรี้ยวอมเค็มรสชาติอ่อนไม่แรงเกินแซลมอนดองอันนี้คือสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะฮะดองซีอิ๊ว ไม่สั่งคือเดินเข้าไปหยิบได้เลยอืมยังเป็นความนุ่มเด้งลื่นๆอยู่เป็นความหวานของซีอิ๊วขึ้นมาฮะเอามาจิ้มซีฟู้ดเลย อืมจิ้มซีฟู้ดทำให้รสชาติมันครบจากความหวานอย่างเดียวมันก็จะถูกดันมาด้วยความเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดขึ้นมาอันนี้คือกุ้งดองนะครับกุ้งดองสามารถสั่งได้ไม่ใช่สั่งหยิบได้ไม่อั้นเลยนะฮะเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเหมือนกันเลย อืมกรอบด้านนอกรอบๆหนืดๆนิดนึงนะฮะนอกนั้นก็จะเป็นความกรอบของเขาไปจิ้มซีฟู้ดครับ ถ้าไม่จิ้มอ่ะมันเป็นความหวานอย่างเดียวโหมดต่อไปเดี๋ยวจะลองทะเลนะฮะกุ้งก็คือสามารถเลือกไซส์เองได้เลยจากที่เขาวางไว้ให้แล้วก็อันนี้คือหมึกครับแล้วนี้จะเป็นเวลาที่เลอะมือสักครู่เมื่อกี้เราไปเจอ item นี้ด้วยอยู่ตรง station ของทอดมาลงเหมือน corn cheese หนักมากตรงนี้
เมื่อกี้เดินไปไม่มี
อืมข้างในเป็นไส้กรอกแล้วก็มีชีสข้างๆรอบๆแบบนี้หอมกลิ่นกลิ่นแป้งแบบเดียวกับโป๊งเหน่ง แต่ข้างนอกกรอบมากชีสไม่ยืดละไส้กรอกก็มีให้เคี้ยวนิดนึงเน้นกรอบเน้นเอาใจเด็ก กุ้งเดี๋ยวกุ้งขึ้น อันนี้คือยากิโซบะนะฮะเมื่อกี้แอบกินไปแล้วคำหนึ่งลืมอัดก็คือมีความเค็มอ่อนๆหมูว่านุ่มดี
ต้องหลัก
เด้งเล็กน้อยเส้นหนึบหน่อยๆส่วนอันนี้โป๊งเหน่ง corn cheese เราตั้งชื่อให้เขาเองนะไส้กรอกอ่ะมันไม่ได้เป็นไส้กรอกยาวนะแต่มันเป็นไส้กรอกสั้นสองอันอยู่ข้างในนี้
ตั้งชื่อเอง
เออใช่ corn dog กุ้งเดี๋ยวมาชิมกุ้งกันอันนี้ย่างนานไปนิดนึงหมึกฮะเดี๋ยวชิมหมึกก่อน ข้างนอกหนึบมีความกรอบนิดนึงเค็มข้างใน กุ้ง อืมก็กรอบตามมาตรฐานของกุ้งอ่ะทีนี้มาที่ของหวานกันบ้างนะฮะปิดท้ายของหวานที่นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งใสจะเป็นน้ำแข็งใสแบบนี้นะฮะมีถั่วแดงมีเฉาก๊วยมีวุ้นมะพร้าวแล้วก็มีไอ้เขียวๆเนี่ยมีคอนเฟลกด้วย เขียวๆเนี้ยเหมือนเป็นวุ้นที่มีเนื้อหนึบๆหนักๆวุ้นน้ำเขียว เฉาก๊วย ออกเป็นวุ้นๆแต่ก็มีความหนึบบ้างนะครับของเฉาก๊วย วุ้นมะพร้าวหนึบหนักหวานวุ้นมะพร้าวขึ้นมารสชาติคือมาตรฐานปกติดังนั้นถ้าจะให้สรุปกับร้านนี้นะครับด้วยความเห็นของเราเนี่ยในราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทก็ถือว่ามีของที่ครบตามมาตรฐานเลยมีเนื้อให้สี่แบบนะครับชอบที่สุดก็จะเป็นน่องลายรองลงมาก็จะเป็นริบอายกับใบพายนี่จะพอๆกันเสือร้องไห้นี่จะเหมาะสำหรับคนที่แบบสนุกกับการเคี้ยวจริงๆอ่ะชอบเนื้อแบบเคี้ยวๆจริงๆเลยนะฮะหมูแต่ละอย่างก็คือตามมาตรฐานปกติเลยนะฮะซอสน้ำจิ้มของทุกอย่างที่นี่เขาทำเองหมดเลยแล้วมีเวลาในการกินทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกันนะครับถ้าสมมติใครมาวันอื่นชอบหรือไม่ชอบเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะแล้วถ้าสมมติใครติดตามช่องเราน้ำหนักขึ้นดูแลตัวเองไม่ทันจริงๆอยากใช้บริการโอกับเมเรามีประสบการณ์ในการดูแลคนลดน้ำหนักมาแปดปีแล้วนะครับในการออกแบบโปรแกรมโภชนาการเฉพาะคนเลยนะฮะดูตามไลฟ์สไตล์ตามความชอบตามการเผาผลาญนะครับทักไลน์เข้ามาคุยกับน้องเมย์ก่อนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายในการพูดคุยแต่อย่างใดนะครับที่ ไลน์ เมโลโมเม M E L O M O M A Y นะครับแล้วถ้าสมมติมาออกแบบโปรแกรมแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะถ้าพร้อมก็คอยตัดสินใจลงโปรแกรมเข้ามาอยู่ในการดูแลของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามช่องหรือเพจที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการพัฒนาแนวคิดการพัฒนาตัวเองแบบนี้นะฮะก็เข้าไปใน Facebook Fanpage ชื่อว่าครูพี่โอได้เลยแต่ถ้าสมมุติอยากพูดคุยกันเฉพาะเรื่องบุฟเฟ่นะฮะเรื่องของร้านอาหารทิ้งพิกัดร้านใหม่ๆไว้นะครับเข้าไปที่ Facebook Group ลายแทงเว้นวรรคบุฟเฟ่ได้เลยครับและสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Channel ลายแทงอันนี้เอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารวันอังคารและวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ